สวัสดียามเย็นครับ เลิกงานแล้วครับ
เอาขับข้างล่างได้ด้วยดีกว่า
ใช่ใช่ไหม แล้วถ้ามันวิ่งไปแล้วทำไง วิ่งตาม <laughs> วิ่งตามเลย
โอ้ยดูจอฟัง
อ๋อ ฝนตกเหรอพี่ โอ้ ยังใหญ่อะ บึมบึมเลย นี่ใส่ล้อนี่ว่ามันจะได้ไม่จก
เออตอนนี้สุดยอดเลยถ้าได้ใส่อ่ะ
เออ เนาะ ยางไม่หมดด้วย ใช้ปีหนึ่งเลย
ทำไมพูดเร็วๆแท้ครับ
โอ้ยังใหญ่เลยขับเคลื่อน4 ล้อครับ เลี้ยวได้4 ล้อ โอ้ คันละกี่บาทเนาะนี่5 ล้าน6 ล้านเนาะนี่
ยืนตั้งแต่4 โมงอ่ะ
4 โมง
นอนถึงบ่าย 2ทำงาน ก็น่าโดน
สบายเจอบางจังหวัดเนาะ
โอ้แต่เขาดูด้วยอาจารย์ชูมาแล้วเราไม่ได้หยุดหรอกเพราะว่าพี่ชูแกจะล้มเสาปุ๊บแม
อืม
เออ
คโครนี่จะดักอย่างเดียวไง
อืม
ตอนแรกไม่มีไง แล้วแมคโครนี้ก็เดินล้ม
พรุ่งนี้แหละพรุ่งนี้ วันนี้พี่ทำข้างหมดแล้ว
อ่า
พรุ่งนี้
เออช่วยเรา มาถ่ายคลิป
แกพี่ให้แกหาห้องให้แล้ว
ได้ไหม
เดี๋ยวบอกเดี๋ยวแกโทรบอก
พี่ <laughs> ไปนอนกับอาจารย์ชูดีกว่า มันจะมีปลั๊กไฟมีอะไรด้วยเนาะ
นี่
นอนในแคมป์
แกบอกว่าอี ไอ้หัวหน้าแกบอกว่า อีเองนอนได้ไงตั้ง2-3 เดือน นอนเดี๋ยวหาห้องให้เอ้ยแก จัดไปพี่
<laughs> ห้องตรงนั้นนะสองชั้นอะไรนั่นนะโอ
หัวหน้าแกหาให้
้ แจ๋วเลยครับ
นอนแรงเนี่ย
<laughs> ได้วันไหน วันนี้เดี๋ยวมา
แกบอกว่าอีก2-3 วัน
อ๋อเขากำลังสร้างอยู่หรือเปล่า จะได้นอนแบบสบายๆแล้วครับ นี่
บันเทิงเลยทีนี้
<laughs>
มันไม่ต้องไปกลับ
อืม หลัว
อารมณ์นี้คนด้วยเหรอ
ไม่
อ๋
คนแบบจิกกระจอก
อ
น่าจะได้รายเดือนอันนี้ ต้องถามมาดู
ดาว ดาวประมาณนี้ ดาวไป
พม่า มีแต่คนทาแป้งเลย เขาจะไปไหนกันเนาะ
เนี่ย
ไปไหนเนาะ
เก็บผัก เนี่ยผักไอ้เนี่ยอร่อยนะ
เปิดร้านค้ามันแต่ขายดีเนาะเฮ้ย
ขายดีเลยเนาะตรงนี้เนาะ
เนาะ
มันต้องไปเปิดที่แคมป์ ก่อสร้างอ่ะ เฮ้ยขายดีเด้
อ้าวรถนี้จะไปไหนเนี่ย
เอาแต่เหล้าขาวมาไว้ขายโอ้โห
อู้ มาอีกคันแล้วครับ นี่ เสียงเงียบเนาะเฮ้ยทำไมมันเงียบเถอะ
ไม่น่ากลัว
<laughs> ยังไม่หยุดวิ่งดินครับ เนื่องจากว่า <coughs> ก็เดี๋ยวไม่ได้เที่ยวก็ต้องวิ่งนะครับ โอ้กระบะ คันนี้ ก็ยุบอยู่นะ พอๆกันเลยเนี่ยผมว่าจะไปทำตัวนี้ด้วยนะครับ มันชอบติดตรงนี้ นี่ไปทำให้มัน slope ครับ ถ้าทำให้มัน slope มันจะไม่ติด เวลาเทปุ๊บจะไหลเลย สบายสบาย อีกใจก็อยากวิ่งดินนะครับ แต่ก็ <laughs> แบบไปเที่ยวหนึ่งแล้วก็ขนดินกลับมาด้วยนะครับ ขนเสาไปแล้วก็ขนดินกลับมาด้วย
ก็กลับบ้านหรอก
เสาเยอะมาก ไม่รู้นอนนี่แหละ ว่าจะไปเป่ากอง
ไปอยู่ไหน
ปั๊ม เสาละกี่บาทนี่พี่ ถึงหมื่นไหม
ถึง
ฮะ
ถึงแน่นอน
บอก โอ้
ดูเหล็กวะ
หัวนี้มันเป็นเหล็กบอก อ๋อหัวนี้เป็นเหล็กตัวนี้ใช่นี่ไม่ใช่ ปูนหรอ
เหล็ก ก็ใส่เหล็ก เจาะโดนดินมันจะเบะออกเบะออกถ้าปูนมันจะแตก
หมื่น 20,000 30,000 40,000 50,000 60,000โอ้9,000 9 ล้านเนาะ
หน้างานนี้ก็ โคตรเยอะ
<laughs> อยู่เป็นโอ้นาน
แกบอกว่าประมาณ 2-3 เดือน
นี่นะ โอ้ 2-3 เดือนก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับ
เห็นหัวหน้าช่างบอกนะ
ดูครับ สาวพม่า
พูดเยอะแล้วเนาะ
พี่นี่ ที่ทำเหล็กมันอยู่ตรงเนี้ยถ้าพี่มาอยู่ฝั่งเนี้ย
โอ้
คนเต็มอ่ะขับรถผ่านก็มองอยู่นั่นแหละไม่รู้จะมองอะไร
ไอ้ขนาดตรงนี้พี่มาทำเมื่อเช้าคนมองติด ยิ่งรถไม่มีฟิล์มด้วยโอ้
พี่น้องยีบีบเตะเนาะ วิดวิดวิด ดูครับเสาโอ้โห จะเยอะไปไหนเนี่ย แคมป์คนงานอยู่ฝั่งนู้นนะครับ อันนี้จะเป็นออฟฟิศ แล้วก็เป็นที่เบิกของ น่าจะจอดรถไว้แถวนี้นะครับ นี่ อ้าวอู้ โดนอะไรหนูพี่ น้ำมันระเบิดวะ
ไหน ซีด เต็มเลย เดี๋ยวเปลี่ยนแล้วแค่สั่งมัน
ใหญ่จริงๆ
ไม่รู้ตัวไหนแต่ตัวไหน บอกเลย เห็นก็ยิ้มนี่ได้เลยยิ้มใส่
บรรยากาศ เดี๋ยวเราก็น่าจะได้มาขนตรงนี้นะครับ ตรงนี้ยังไม่ได้ตัดเลย ถ้าตัดแล้วก็น่าจะได้ขน <coughs> โอ้ รถนี้ มันใช้น้ำมันเหรอหรือว่ามันใช้ไฟฟ้าวะเนี่ย รถ เขาเรียกว่าอะไร รถกระเช้านะครับ 1 2 3 4 5 โอ้ อยู่ฝั่งนั้นประมาณ5-6 คันเลยครับ รถกระเช้า 5-6 คันเลย โอเคครับ คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับ